เพิ่มนักเรียนติด G ผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร กรณีที่นักเรียนไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร บันทึกข้อมูลเพื่อกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียน เพื่อรับบริการการศึกษา สำหรับผู้ที่ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรที่เว็บไซต์ การเพิ่มนักเรียนติด G ผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎรทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ เมื่อบันทึกข้อมูลนักเรียนในระบบกำหนดรหัสประจำตัวผู้เรียน เพื่อเข้ารับบริการการศึกษาสำหรับผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร หรือระบบ G-Code แล้ว ให้ประสานเจ้าหน้าที่ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษารับรองข้อมูลนักเรียน เมื่อเจ้าหน้าที่ระดับเขตพื้นที่การศึกษารับรองข้อมูลนักเรียนในระบบ G-Code แล้ว เข้าที่ระบบ ดี เอ็ม ซี เมนูโรงเรียน สองจุดเจ็ดจุดสี่ บวกเพิ่มนักเรียนติด G ผู้ไม่มีหลักฐานทางทะเบียนราษฎร ให้ใส่เลข G-Code ที่ได้จากระบบ G-Code เลือกค้นหาข้อมูลจากระบบ G-Code ตรวจสอบและกรอกข้อมูลเบื้องต้น รายละเอียดที่อยู่และครอบครัวให้ครบถ้วนสมบูรณ์ กดบันทึกข้อมูล